สวัสดีครับเอ่อวันนี้ผมจะมาสอนเอ่อ include ตัวแปรนะครับ ก่อนอื่น ก็เอ่อจะอธิบายโปรแกรมก่อนนะครับ อันนี้ include นะครับ regex ห้าหนึ่งจุด h นะครับ หมายความว่ารวมไฟล์ภายนอกเข้ามาร่วมในการ compile ด้วยนะครับ ไฟล์นั้นคือ regex ห้าหนึ่งนะครับ regex ห้าหนึ่งก็คือการกำหนดชื่อแทนตำแหน่ง address ของตัว microcontroller เพื่อให้สามารถจำได้ง่ายนะครับว่าถ้าเป็นตัวเลขจะจำยากนะครับ โดยการตั้งชื่อให้สอดคล้องกับการทำงานของมันนะครับ มันจะทำให้ใช้งานง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับส่วนจุด h นี้ก็คือ h file นะครับ ไม่ใช่ hex file นะครับ hex file คือเลขฐานสิบหกนะครับ ส่วน h file นี่ก็คือหมายถึง c include file นั่นเองนะครับส่วนตรงนี้เป็นการประกาศตัวแปรแบบ global นะครับ หมายความว่าข้อดีของมันนะครับ สามารถคือใช้ได้ทั่วทั้งโปรแกรมเลยครับ หรือทั่วทั้งไฟล์เลยนะครับ แต่ข้อเสียของมันคือเปลือง ROM นะครับ และแรมนะครับอันนี้เปลืองแรมนะครับ เนี่ย และ ROM อ่าลอง compile ดูครับ อันนี้เป็นแบบ global นะครับ ตรงนี้นะครับ ใช้ Data ไปสิบสามนะครับสิบสามไบต์นะครับ ตรงนะครับ โค้ดสามสามไบต์ตรงนะครับ โค้ดก็คือ ROM นะครับ Data ก็คือ RAM นะครับ เห็นไหมครับ ทีนี้เราเอ่อลองเอามาไว้ในประกาศแบบเอ่อ local บ้างครับวิธีการประกาศแบบ local นะครับ ก็หมายถึงการประกาศแบบ global นะครับ ก็คือการประกาศนอกฟังก์ชันนะครับ ตรงนี้ไม่มีฟังก์ชันใช่ไหมครับ มันก็จะถือว่าเป็น global ทันทีนะครับ ใช้ได้ทั้งไฟล์ทั้งโปรแกรมนะครับ แต่ถ้าหากว่าประกาศอยู่ภายในฟังก์ชันนะครับ อันนี้คือฟังก์ชัน main นะครับ ในเมื่อเราประกาศอยู่ในฟังก์ชัน main นะครับ มันก็จะสามารถทำงานอยู่ในขอบเขตวงเล็บปีกานี้เท่านั้นนะครับ คือ loop นี้เท่านั้นนะครับ loop main นี่นะครับ มันจะสามารถทำได้ในนี้แค่นี้เท่านั้นนะครับ มันไม่สามารถเอาตัวแปรนี้ไปใช้งานภายนอกได้นะครับ นี่คือข้อข้อเสียของมันนะครับ ส่วนข้อดีของมันคือประหยัด ROM นะครับ และแรมนะครับ ลองดูนะครับอ่า Data คือแรมนะครับ สิบเอ็ดไบต์นะครับ โค้ดยี่สิบเก้านะครับ โค้ดยี่สิบเก้าตรงนะครับอ่าแรมสิบเอ็ดนะครับ สิบเอ็ดไบต์ตรงนะครับอ่ามันจะก็จะประหยัดกว่าประกาศแบบ global สองไบต์นะครับ แรมอ่าส่วน ROM ก็จะประหยัดกว่า global นะครับ local ประหยัดกว่า global นะครับ สี่ไบต์นะครับอ่าแล้วข้อดีของมันอีกอย่างก็คือว่ามันยังสามารถใช้ชื่อตัวแปรซ้ำกันได้นะครับ ในฟังก์ชันอื่นๆนะครับอ่า สาเหตุที่มันใช้ชื่อซ้ำกันได้ครับ ก็คือหมายความว่าเมื่อมันทำงานจนจบนะครับ เมื่อทำงานตรงนี้จบปุ๊บเนี่ยครับ มันก็จะคืนค่านะครับ คืนค่าตัวแปร ijk อะไรพวกนี้นะครับ คืนไปให้แรมนะครับ เมื่อคืนไปให้แรม เพราะมันการประกาศตัวแปรแบบนี้เป็นการประกาศตัวแปรแบบชั่วคราวนะครับ เมื่อทำงานเสร็จมันก็คืนค่าให้แรมทันทีนะครับ มันจึงไม่เปลืองไม่เปลืองแรมนะครับ และแถมยังไม่เปลืองรอมด้วยนะครับ อันนี้ ดังนั้นเมื่อมันคืนค่า เราก็สามารถไปใช้ในฟังก์ชันอื่นได้นะครับ ถ้าเรามีฟังก์ชันหลายๆฟังก์ชันนะครับ แต่อันนี้เราทำไปฟังก์ชันเดียวนะครับ พูดถึงในกรณีหลายๆฟังก์ชันนะครับ สามารถเอาชื่อนี้ไปใส่ในฟังก์ชันอื่นได้นะครับ นี่คือข้อสะดวกสบายนะครับ ไม่ต้องไปหาชื่อตัวแปรมามากๆนะครับ เห็นไหมครับ แต่ข้อเสียเอ่อแต่มีข้อยกเว้นนะครับ ในการใช้ชื่อตัวแปรซ้ำกันกับฟังก์ชันอื่นๆนะครับเอ่อเออไม่ใช่นะ ข้อข้อควรระวังนะครับ ถ้าเป็นฟังก์ชันใช้งานได้นะครับ ชื่อตัวแปรเพราะมันคืนค่านะครับ คืนคืนตัวแปรให้แรมไปแล้วนะครับ แต่ในกรณีที่เป็นมีข้อยกเว้นอยู่นิดหนึ่งครับว่าถ้าเป็นเป็น interrupt นะครับ สมมุติถ้ามีฟังก์ชัน interrupt นะครับ ฟังก์ชัน interrupt แต่ในนี้เราไม่ได้สร้างไว้นะครับ สมมุติว่ามีฟังก์ชัน interrupt อยู่ตรงนี้นะครับ เอ่อเราก็มันก็จะทำงานนะครับการทำงานของฟังก์ชัน interrupt นะครับ เมื่อมันถึงจุดที่มัน interrupt ปั๊บเนี่ยนะครับ เรากำลังทำงานอยู่ตรงนี้นะครับ มันจะโดดเข้าไป interrupt เลยนะครับ มันจะไม่สนใจการทำงานตรงนี้นะครับ interrupt ก็คือไปก่อนนะครับทำก่อน มันก็โดดเข้าไปทำในฟังก์ชัน interrupt ซึ่งอยู่ใน loop วงเล็บปีกกาเหมือนกันนะครับ แต่มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ หรือตรงไหนก็ได้นะครับ ในฟังก์ชันนี้นะครับเมื่อมันทำงานกระโดดปุ๊บ i วันนี้ค่าเป็นสิบใช่ไหมครับ มันจะโดดปุ๊บ พอโดดปุ๊บ มันก็เอา i ค่าเนื่องจากมันยังทำงานไม่เสร็จนะครับ มันก็ยังไม่คืนค่าให้แรมนะครับ มันจะเอาค่านี้ครับ เข้าไปใน interrupt เมื่อเข้าไปใน interrupt ปั๊บ ผลก็คือค่าใน interrupt ก็คือ i เท่ากับสิบเหมือนเลยนะครับ ผลก็คือทำให้ฟังก์ชัน interrupt ทำงานผิดเพี้ยนทันทีเลยนะครับ นี้ก็คือข้อควรระวังในกรณีที่ใช้ชื่อซ้ำกันครับ ถ้าใช้ชื่อไม่ซ้ำกันก็ไม่ต้องระวังอะไรครับ ครับทีนี้เราบทนี้เราจะทีนี้ผมจะมาพูดถึงอย่างนี้นะครับวันนี้เราจะเอาตัวแปรเนี่ยไปไว้ใน include ให้ดูนะครับ ว่าทำแบบไหนครับอันนี้ครับตัวแปร ij นะครับ คือตัวแปรที่เราตั้งชื่อขึ้นเองนะครับ มีอยู่ค่ามีค่าอยู่ในช่วงนี้นะครับ unsigned char นะครับ คือศูนย์ถึงสองห้าห้านะครับ ส่วน k นะครับ เราก็ประกาศให้อยู่ในช่วง unsigned int นะครับ ก็คือศูนย์ถึงหกห้า หกห้าห้าสามห้านะครับ ส่วน statement ก็คือจบคำสั่งนะครับ อ่าอันนี้คือฟังก์ชัน main นะครับ ฟังก์ชัน main ก็คือฟังก์ชันหลักนะครับ ซึ่งจะมีได้ฟังก์ชันเดียวเท่านั้นนะครับ ถ้าไม่มีไม่ได้นะครับอันนี้ เพราะมันจะทำงานจุดเริ่มต้นและที่สิ้นสุดของโปรแกรมอยู่ที่นี้ตรงนี้นะครับ ส่วน void นี่ก็แปลว่าไม่เอา output นะครับ ฟังก์ชัน main นี้ไม่เอา output นะ ส่วนว่างๆวงเล็บว่างๆนี่ก็แปลว่าไม่เอา input นะครับ อ่านี่ก็คือ loop การทำงานของฟังก์ชัน main นะครับ อ่าส่วนตรงนี้ i เท่ากับสิบนะครับ ส่วนคอมมาแปลว่ายังมีอีกนะครับ i เท่ากับสิบกำหนดให้ i เท่ากับสิบนะครับ ยังไม่ i อ่า เมื่อมีคอมมาแปลว่ายังไม่จบนะครับ ยังมีอีกนะครับ j ก็สองร้อยก็ทำ j เท่ากับสองร้อยด้วยนะครับเสร็จแล้วก็จบคำสั่งด้วย statement นะครับ หมายความว่าคำสั่งนี้อ่า statement นี้จบคำสั่งถึงสอง สองอันนี้เลยนะครับ อ่า เนื่องจากมันมีคอมมาหมายว่ามันยังมีอีกนะครับ มันก็ใช้พ่วงกันไม่ได้นะครับ statement จบคำสั่งนะครับ ส่วน i ส่วนดอกจันก็คือคูณนะครับ i คูณ j เสร็จแล้วผลลัพธ์มาเก็บไว้ใน k นะครับ เมื่อทำงานหลังจากบรรทัดนี้เสร็จไปแล้วก็เข้าสู่โหมดประหยัดพลังงานนะครับ อ่า ทีนี้ เราจะเอาเข้าได้อย่างไรครับ ตรงนี้เราก็คลิกขวาอย่างนี้นะครับ เออรูดไปนะครับ คลิกแช่ลากคลุมเสร็จแล้วก็คลิกขวา ตอนนั้นก็ cut นะครับ cut ออกเลยนะครับ จากนั้นก็คลิกแผ่นกระดาษนี้ครับ แล้วก็เพจนะครับ Ctrl V นะครับ เสร็จแล้วก็อ่า เสร็จแล้วก็ตั้งชื่อไฟล์นะครับ save as นะครับ อ่า ตั้งชื่อว่าอะไรครับ มัน variable ก็ได้นะครับ ชื่ออะไรก็ได้นะครับ มันวาแล้วครับนะครับ ตั้งชื่อว่ามันวาแล้วกันนะครับ จากนั้นก็ตามด้วยนามสกุลจุด c นะครับ จากนั้นก็คลิก save ครับ สีเปลี่ยนไป โอเคครับ ทีนี้เราก็ include เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า ไม่ผ่านนะครับ ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้กำหนดนะครับ อ่า คือเรายังไม่ได้ include เข้ามานะครับ อ่า เราก็ทำการ include เลยครับ อ่า เอ่อ จะ include เป็นอะไรก็ได้ เอ่อตะกี้เราสร้างเป็นไฟล์ C นะครับ ไฟล์จุด C แต่จริงๆเราเราสร้างไฟล์จุด h ก็ได้นะครับ แต่ สร้างเป็นจุด h ก็ได้ ถ้าจุด h เราก็ต้อง include จุด h ด้วยนะครับ นามสกุล ถ้าจุด c เราก็ include จุด c แค่นั้นเองครับ เอ่อ เอ่อ การ include นะฮะ อย่าอยู่สามารถอยู่ในวงเล็บมุมก็ได้นะครับ อย่างนี้ หรือจะอยู่ในเครื่องหมายคำพูดอย่างนี้ก็ได้นะครับ อ่าตะกี้ผมตั้งชื่อว่า mulvar นะครับ M U L V A R อ่า จุด C นะครับ เพราะเราทำเป็นจุด C เราก็ต้อง include จุด C นะครับ ถ้าทำจุด H ก็ include จุด H นะครับ แค่นั้นเองนะครับ จากนั้น compile ใหม่ครับ ผ่านแล้วครับ โค้ดใช้เท่ากับ global นะครับ เพราะอันประกาศแบบนี้ก็คือ global นั่นเองนะครับ เราไปใส่ใน include ก็คือ global โดยอัตโนมัตินะครับ อย่างนี้นะครับ อ่า ก็เสร็จแล้วนะครับ อ่า เสร็จแล้ว อ่า เอ๊ะเข้ามาได้ยังไง สำหรับ include นี่มันต้องเอ่อบอก สถานที่มาด้วยนะครับ แต่ไม่รู้ทำไมมันถึงผ่าน นะครับ เดี๋ยวผมลองอย่างนี้ครับ เอา เอาอยู่ใน drive F นะของผม วิธีนี่มันอยู่ใน drive F นี่นะมันวาอะไรเงี้ยนะเนี่ยแล้วก็คลิกขวานะแล้วก็ cut ไปเลยนะครับ ตัดออกเลยนะ ไปไว้ที่เดสก์ท็อปดูดิครับ ว่ามันจะผ่านไหม เพจ นะครับเสร็จแล้วเราก็คลิก จากนั้นเราก็ เห็นไหมครับ ไม่ผ่านแล้วนะครับ ไม่ผ่านแล้วนะครับ เห็นไหม undefined undefined เราออกไปจาก อ๋อ หมายความว่าอย่างนี้นะครับ หมายความว่า เอ่อ ถ้าเราเอา เอาไว้ในโปรเจกต์เลยนะครับ เอาไว้ในโปรเจกต์เดียวกันนะครับ นี่นะครับ โปรเจกต์ผมสร้างไว้ตรงนี้นะครับ drive F นะครับ drive F นะครับ โปรเจกต์ผมไว้ได้ drive F นะ เดี๋ยว เมื่อกี้เดี๋ยวคลิก COMPUTER คลิกเอ่อ drive F นะครับ ผมไว้ที่ drive นี้ แล้วมาดูที่มันนี่ฮะ ผมทำโฟลเดอร์ไว้เก็บไฟล์ต่างๆนะครับ ของโปรเจกต์นะครับ มันอยู่ในนี้นะครับ หมายความว่าถ้าอยู่ในนี้ ก็ไม่จำเป็นต้องบอกเส้นทางนะครับ เพราะว่า compiler จะรู้เองนะครับ และอีกที่หนึ่งนะครับ ที่จะไว้ได้แล้วรู้เองนะครับ ก็คือคลิก start นะครับ คลิก COMPUTER อ่าคลิกอ่า drive C นะครับอ่า COMPUTER นะครับ drive C นะครับ เคียวนะครับ อ่าแล้วก็ สี่ ห้า หนึ่ง include เราสามารถนำมาไว้ในนี้ได้นะครับ นำมาไว้ในนี้นะครับ เนี่ยฮะเรามาไว้ในนี้ ถ้ามาไว้ในนี้ปั๊บเนี่ย มันก็ไม่ต้อง ไม่ต้องนะครับ ไม่ต้องเอ่อถ้าเรามาวางไว้ในนี้ แปดเก้าสี่ห้าหนึ่งอะไรอย่างงี้ดูหน่อย เนี่ยเหล็ก เอ็กซ์ ห้าหนึ่งใช่ไหม เขามาวางในนี้เห็นไหมครับ เขามาวางในนี้ เห็นไหมไม่ต้องไม่ต้องบอกเส้นทางหรือ directory นะครับ เพราะเขาจะเข้าใจเองนะครับ ว่าอยู่ในนั้นนะครับ ส่วนถ้าไว้ในโปรเจกต์เลยนะครับ โปรเจกต์เดียวกันกับที่ทำนะครับ มันก็ไม่ต้องบอกเส้นทางเหมือนกันนะครับ อ่าอย่างนี้นะไม่ต้องบอกเส้นทาง ถ้ามันก็ไม่ต้องบอกเส้นทางนะครับ อย่างเงี้ยฮะถ้าเราไว้ในนี้ไม่ต้องบอกเส้นทางนะครับ เพราะมันอยู่ในโปรเจกต์เดียวกัน แต่ในกรณีหนึ่งนะครับ ถ้าเราไปไว้ นอก นอกจาก ใน include ของ ของ compiler เองนะครับ แล้วก็ในโปรเจกต์ของเราเองนะครับ มันก็จะไม่รู้เส้นทางนะครับอ่ะอย่างเงี้ย มันจะไม่รู้เส้นทางนะครับ เมื่อกี้เราออกไปแล้วนะครับ เห็นไหมมันไม่รู้จักแล้วนะ มันบอกว่าไม่ได้ระบุชื่อตัว K นะครับ ไม่ได้ไม่ได้กำหนดมันนะครับ เออไม่ได้กำหนด ทีนี้เราก็ถ้าสมมติเรามาวางข้างนอกอย่างนี้นะครับ เราก็คลิกขวานะครับ เราต้องบอกเส้นทางมันนะครับ ในกรณีนี้ครับ คลิก property ครับ จากนั้นก็ เส้นทางนะครับ C user S C manwa จุด C นะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ security object name นะครับ แล้วก็คลิกตรงนี้เลยครับ เลื่อนไปเลยนะครับ อย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ C user S C desktop คือตำแหน่งนี้นะครับ แล้วไฟล์นี้ manwa c นะครับ แล้วก็ copy Ctrl C ก็ได้นะครับ Ctrl C เสร็จแล้ว copy มาแล้วนะครับ ก็มาไว้ที่ ตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกนี่ครับคุมเลยนะครับ แล้วก็ Ctrl V เพจลงมาครับปึ๊บ C user S C desktop มัน C นะครับ อ่าจากนั้นลอง compile นะครับ เห็นไหมครับ ผ่านละ คือในกรณีที่เราวางนอก include ของตัวแปรไอ้ include ของ compiler นะครับ และนอกนอกวงจรไอ้นอกนอกโปรเจกต์ของเราเองนะครับ ก็ไม่ต้องบอกเส้นทางนะครับอันนี้คือเรียก directory นะครับ ไม่ต้องบอกเส้นทางเขานะครับ อ่าแต่นะแต่เราจะวางไว้ในที่เดิมนะครับ อ่าที่เดิมคืออ่ามันวาจุด c นะครับ อันนี้ไม่ผ่านนะครับ เห็นไหมฮะเพราะว่าเราตัดทิ้ง cut ไปนะครับ ทีนี้ผมจะเอากลับมานะครับคลิกขวานะครับ cut ออกมาเลยครับ เอาไปเก็บไว้ที่อ่าที่อ่าได F ของผมนะครับนี่ครับคลิกขวานะครับเพจลงไปเลยครับปึ๊บมาแล้วนะครับ ลอง compile ครับ ผ่านครับ อ่า ก็คือสะดวกครับ เพราะเวลาเราอ่าไว้ในโปรเจกต์ของเราเลยดีฝ่า เพราะว่าเผื่อเราติดตั้ง compiler ใหม่ มันก็หายไปอีกนะครับ ถ้าไปไว้ใน include ของ compiler นะครับ คือ include ในในนี้นะครับ ในที่ของเขาเลยเนี่ยเราไว้ในโปรเจกต์เลยสะดวกกว่าครับ โปรเจกต์ของเราเลยนะครับ ก็มีแค่นี้ครับ อ่า เสร็จแล้วเราก็มาลอง debug ดูนะครับ อ่า อ่า ก็ debug คลิก debug ครับ คลิก start stop อ่า จากนั้นก็คลิกขวา i นะครับ add i to what หนึ่งครับ คลิกขวาตัว j ครับ add i j to what หนึ่งจากนั้นก็คลิกอ่าตัว k ครับ add k to what หนึ่งครับ อ่า เสร็จแล้วก็ตรงนี้ครับ เลื่อนขึ้นมานะครับ อ่า เรามาแตะไว้ตรงนี้ก็ได้นะครับ เห็นไหมฮะ มาแตะเห็นไหมเห็นลูกศรสี่อ่าลูกไอ้ตรงจอยสติ๊กนี่ไหมครับ เนี่ย เรามาแตะไว้ที่ปุ่มนี้นะครับ มันก็จะอยู่ข้างที่เป็นสีฟ้าทึบๆนะครับถ้าแตะอย่างนี้มันก็อยู่สีฟ้าทึบๆด้านบนนะครับปึ๊บ เห็นไหมแบ่งออกมาเลยนะครับ จากนั้นก็ลอง compile ครับที่ step ครับ เดี๋ยวก่อนนะครับ คลิกขวาตัว K ก่อนครับ โอ้เดี๋ยว คลิกไอ้นี่รู้ออกไปครับ I J K นะครับ คลิกขวาครับ คลิก hex ออกครับ ให้เป็น decimal นะครับทำให้หมดนะครับ จากนั้นก็คลิกครับนะ i เท่ากับสิบนะครับ i เท่ากับสิบนะครับ J เท่ากับสองร้อยนะครับ ถูกนะครับ I เท่าสิบ J เท่ากับสองร้อยนะครับ อ่าเดี๋ยวดังนั้นก็ I คูณ J นะครับ ได้เท่าไหร่ครับ I คูณ J ก็สิบคูณสองร้อยก็ได้สองพันนะครับ ปึ๊บ K เป็นสองพันแล้วครับ นะครับสองพันถูกต้องนะครับ นั้นก็ เข้าสู่โหมดประหยัดพลังงานเรียบร้อยนะครับ อ่าก็ไม่มีอะไรครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ ติดตามบทต่อไปครับ สวัสดีครับ